สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pepsi Electric นะครับ นี่ เป็น เป๊ปซี่ ไม่มีน้ำตาลนะ นี่ กลิ่น citrus นะ ฝามันจะเป็นสีดำนะ ผมก็ไม่เคยนะผมเห็นมันขายอยู่แต่ว่าผมก็ไม่เคยกินสักทีนึง อ่ะลองดูนะ เป็นคลิปแบบ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ แหมจริงๆไม้กินบ้อก็มีนะ ไม่ใส่ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง ว้าว มาแล้ว อ๋อ รีวิวให้ดู อยากรีวิวอ่ะ เห็นเขาฮิตกัน กลิ่นก็ หอมๆนะ ดูสีฟ้า คล้ายๆกับไอ้นี่เลยเอสโคล่าสีฟ้านะ เอสโคล่าปะที่เขาทำสีฟ้า บลูฮาวายอ่ะ ลองดู อันนี้จะเป็นยังไง ฟองเยอะเหมือนกันนะ สวยงาม สีมันสวยไงน่าไปทำพวก น้ำปรุงน้ำปั่นนะ ขวดเท่าไหร่วะ27 28มั้งผมจำไม่ได้นะ นี่สี ดูสีดิ ใช้ได้เลย ชิมดูหน่อยนะ มัน หวานน้อยมากอะ่ะ แต่มีความซ่าอยู่นิดนึง อาจจะซ่าไม่สุดนะผมว่าซ่าไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ ซ่าเป็น ออกแนวก่อยๆอ่ะ สีมันสวยนะแต่มันยังไงไม่รู้ป่ะเดี๋ยวกันอีกทีนึง ไม่ค่อยหวานมันไม่มีน้ำตาลแหละมันเลยไม่หวาน แต่ว่ามัน ไม่ได้จืดจนมันไม่อร่อยนะครับคือมันซ่าเน้นซ่าอยากกินน้ำซ่าๆเหมือนน้ำโซดาอย่างเงี้ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้สีสวย นะคล้ายๆเรากินโซดาครับโซดาใส่น้ำแข็ง นะ คือไม่ค่อยหวานแต่ซ่านะประมาณนั้นแต่ได้สีสวยแค่สีมันสวยโอ้สีแม่งสวยจริง นะ ใครกินแล้วรู้สึกยังไงก็ลอง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับอยากรู้ว่าเพื่อนๆกินแล้ว รู้ <laughs> สึกแบบไหนแต่ผมว่าถ้าไม่อยากกินอะไรที่มีน้ำตาลเยอะ นะ ก็ ไอ กินซีโร่อยู่แล้วนะครับก็กินสีฟ้าก็ได้นะสีมันสวยดีอะนะ ผมก็รีวิวไอ้ไม่มีน้ำตาลเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่จริงๆผมไม่ชอบของที่มันไม่มีน้ำตาลมันไม่ค่อยอร่อย นะครับแต่ตัวนี้พอกินได้นะโอเคอยู่ คือมันไม่ได้หวานแต่มันก็ซ่าชื่นใจอยู่นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันบ๊ายบาย